ต่อจากนี้เป็นการบรรยายธรรมะโดยพระอาจารย์ Bhuriwattano ภิกขุ หรือหลวงพี่หมอประจำวัดท่าประชุมบ้านดอนดูอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านสดับรับฟังได้ณบัดนี้
เจริญพรญาติโยมกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้อาตมาจะพูดเนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่สำคัญ วันหนึ่งทางพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธศาสนาในนิกายเถรวาท ในประเทศไทยเป็นต้น เป็นวันที่ ยกย่อง วัน เหตุการณ์สำคัญ เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 45 ปีก่อนพุทธศักราช ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 หรือวันอาสาฬหบูรณมิถิถี หรือวันเดือนเพ็ญเดือนอาสาฬหะ ณ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เมืองพาราณสีแคว้นกาสี เพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา หรือที่เรารู้จักกันว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรให้แก่ปัญจวัคคีย์ ปัญจวัคคีย์คือพราหมณ์ทั้งห้า ที่อุปถากพระพุทธองค์ตั้งแต่ทรงแสวงหาสัจธรรม ตั้งแต่ทรงเสด็จออกจากพระราชวังและแสวงหาสัจธรรม ในปัญจวัคคีย์ประกอบด้วยโกณฑัญญะ 1 2 วัปปะ 3 ภัททิยะ 4 มหานามะ 5 อัสสชิ เป็นพราหมณ์ทั้งห้ารูป ที่ เลื่อมใสในพระพุทธองค์ และได้อุปถากพระองค์ และในวันนี้ โกณฑัญญะ ก็ได้มีดวงตาเห็นธรรม หลังจากได้รับฟังพระพุทธเจ้าเทศน์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งแสดงเกี่ยวกับอริยสัจสี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งมรรคมีองค์แปด พระอัญญาโกณฑัญญะ จึงได้กล่าวว่า จึงได้รู้ว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา และมีดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน และจึงขออุปสมบทในพระธรรมวินัยของพระพุทธศาสนา จากพระพุทธเจ้าเป็นองค์แรก พระพุทธเจ้าก็ใช้ วิธี อุปสมบทแบบ เอหิภิกขุอุปสัมปทา พระอัญญาโกณฑัญญะจึงกลายพระโกณฑัญญะจึงได้เรียกชื่อว่าพระอัญญาโกณฑัญญะ จึงเป็นพระสาวกและเป็นภิกษุ องค์แรกในโลก ในวันนั้นจึงมีพระรัตนตรัยครบ องค์สามบริบูรณ์เป็นครั้งแรก คือมีทั้งพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ด้วยเหตุนี้วันนี้จึงถูกเรียกว่า เป็นวันพระธรรม เป็นวันธรรมจักร เป็นวันที่วงล้อพระธรรมของพระพุทธเจ้าได้หมุนเป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นวันพระสงฆ์ด้วย เนื่องจากมีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก และจัดว่าเป็นวันพระรัตนตรัยอีกด้วย ดังนั้นวันอาสาฬหบูชาจึงเป็นทั้งวันพระธรรม วันพระธรรมจักร และวันพระสงฆ์ และวันพระรัตนตรัย เราจะต้องระลึกถึง พระคุณของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรง พระมหากรุณาธิคุณ หลังจากตรัสรู้บรรลุ พระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว แทนที่พระองค์จะ อยู่อย่างสงบ เสวยสุข ที่หาไม่ได้ อย่างสงบพระองค์เดียว พระองค์ทรงเมตตา และระลึกถึง ปฏิฐานที่พระองค์มีไว้ก่อนจะบวช ว่าพระองค์อยากจะค้นพบ ทางแห่งทุกข์นี้ เพื่อที่จะสอน ให้ เพื่อนมนุษย์ เพื่อนร่วมโลก สามารถ มีดวงตาเห็นธรรม และสามารถหลุดพ้นไปได้ พร้อมกับพระองค์ไปด้วย พระองค์จึงตัดสินใจ กลับมาหา เพื่อนห้ารูป ที่ เมตตามาอุปถากพระองค์ในระหว่างที่พระองค์แสวงหาความจริงของชีวิต และพระองค์ก็เริ่มการสอน ได้แก่การแสดงพระธรรม จนกระทั่ง วันหนึ่งในห้าของปัญจวัคคีย์เป็นคนแรกที่มีดวงตาเห็นธรรม เห็นสัจธรรม เห็นความจริงของสภาวะ ต่างๆตามความเป็นจริง และเริ่มก้าวเข้าไปสู่กระแสแห่งพระธรรม กระแสที่นำไปสู่ความ หลุดพ้น กระแสที่นำไปสู่ความสงบเย็น เป็นประเสริฐที่สุด ในหนทางของ อริยมรรค และพระองค์ก็ทรงทำเช่นนี้ต่อไปอีกถึง 45 ปี ทุกวัน ไม่คิดถึงพระองค์เองไม่เห็นแก่ตัว ใช้ความอดทน ใช้ความไม่เบียดเบียนใช้ความสงบ สอนทุกคนสอนพวกเรา ในหนทางเข้าถึงพระนิพพาน ในวันอาสาฬหบูชานี้ ขอให้ญาติโยมทุกท่านกัลยาณมิตรทุกท่าน จงได้ระลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัย และใช้เป็น เวลาที่เราจะกลับมา ทำไตรสรณคม ให้มั่นคงอีกครั้งหนึ่ง ไตรสรณคมคือการถือเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ซึ่งเป็นที่พึ่งได้อย่างแท้จริง ไม่มีที่พึ่งอื่นเป็นที่พึ่งของเราได้ เวลาเราจะตาย เราก็จะตายคนเดียว ไม่มีที่พึ่งอื่นเลย ถ้าเราไม่รู้จัก ฝึกให้นำพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เราก็จะไม่มีที่พึ่ง แต่หากว่าเรา ตั้งแต่บัดนี้มีสติไม่ประมาท ฝึกทุกปัจจุบันขณะ น้อมนำพระรัตนตรัยมาเป็นที่พึ่ง น้อมระลึกถึงพระคุณของ พระพุทธเจ้า พระคุณของพระธรรมพระคุณของพระสงฆ์ คือน้อมระลึกถึง ความ กรุณาธิคุณ พระบริสุทธิ์ที่คุณและพระปัญญาธิคุณของพระพุทธเจ้า น้อมถึงความยิ่งใหญ่ความ จริง ความประเสริฐที่สุดของพระธรรม และน้อมถึงพระคุณของพระพุทธสงฆ์ของพระสงฆ์ที่นำพระธรรมมา ทำให้เกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็มานำ สืบทอดพระธรรม คำสั่งสอนให้มีความต่อเนื่อง มาถึงพวกเราในปัจจุบัน ในวันพระรัตนตรัยนี้ ขอนอบน้อม แด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้ พระบารมีของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงเป็นแรงบันดาลใจ ให้ญาติโยม ได้เจริญในธรรม มีสติปัญญาตั้งอยู่ในความไม่ประมาท มีความเพียร ปฏิบัติธรรม ภาวนา จนในที่สุด เจริญปัญญา บรรลุถึงความหลุดพ้น จากอิทธิพลของกิเลสทั้งปวง มีความเข้าใจในสรรพสิ่งตามความเป็นจริง เห็นความจริงของสรรพสิ่ง ดังเช่น พราหมณ์โกณทัญญะได้เห็นในวันอาสาฬหบูชา ในวันขึ้น15ค่ำเดือน8เมื่อ45ปีก่อนพุทธศักราช คือ 2,600 ปีที่แล้ว ขอให้ กัลยาณมิตรทุกท่าน จงเดินในหนทางอันประเสริฐ ตามที่ทรงได้แสดงเป็นครั้งแรก ในธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สู่ ความหลุดพ้น ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุด ที่มนุษย์พึงจะมี เอวัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ